นะครับก็กลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกลับมารับชมกันต่อกับคลิก110คาบูคันนี้นะครับ หลังจากที่เครื่องยนต์สตาร์ทติดได้นะครับแล้วครูก็พิสูจน์แล้วว่าไอ้ท่ออากาศวาล์วเติมอากาศบำบัดไอเสียของคันนี้ไม่มีไอเสียย้อนกลับเนื่องจากมันอุดตันไปก่อนหน้านี้ เสร็จแล้วปรากฏว่ารถคันนี้พอเวลาติดเครื่องเนี่ยมันจะมีเสียงเหล็กเสียดสีกันชิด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 แล้วครูก็นั่งไล่หาอยู่นะครับซึ่งครูก็บอกว่าตอนที่เราเอาข้อเหวี่ยงไปอัดเนี่ย เขามีการเจาะใช่ไหมครับมีการตอกรูที่ฝาดักน้ำมันข้างข้อ เพื่อจะทำการทำไมครับอัดข้อเหวี่ยงซ้ายขวาออกจากกัน ทีนี้ครูก็มาทำคลิปไปให้ดูแล้วว่ามันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ แล้วตอนประกอบครูก็ไปให้ความรู้กับโจว่าไอ้รูที่เขาทำมาเยินๆเนี่ยเราก็จะต้องมาทำการเคาะปรับแต่ง ให้มันเรียบ พอเราคิดว่ามันเรียบเสร็จพอเวลาเราประกอบเข้าไปเนี่ยเราก็จะต้องทำไมครับ ลองหมุนดูว่า มันมีการเสียดสีไหมซึ่งณวันนั้นเนี่ยก็มีการตรวจสอบไปในเบื้องต้นในระดับหนึ่งก็ไม่มีเสียงเสียดสีอะไร แต่ตอนเนี้ยพอมาติดเครื่องเนี่ยมันกลับมีเสียงแปลกๆเป็นเสียงโลหะเนี่ยเสียดสีกัน แล้วจากการฟังเนี่ยครูทรงพี่ปุ้ยเนี่ย เอกชัยอีกคนหนึ่งเสียงมันจะดังชัดอยู่ฝั่งนี้ใช่ป่ะครับเนี่ยดังชัดอยู่ฝั่งเนี่ยฝั่งสายพาน มันก็ต้องสันนิษฐานว่า เหมือนเขาปรับตั้งลมไม่แรงอ่ะมันก็ต้องสันนิษฐานว่า เสียงที่มันดังเนี่ยมันเกิดจากชุดข้างฝั่งนี้แหละแต่มันเกิดจากอะไร ในเมื่อรถคันเนี้ยมันเปลี่ยนอะไรชุดข้างแทบจะหมดเลย ยกเว้นข้างหน้านี่ยกเว้นอะไรอย่างเดียวครับชามใบพัด สายพานผู้เล่หลังชุดคลัตช์เปลี่ยนชุดใหญ่แต่เป็นของเทียบ ฝาครอบลูกข่างยางบูทเราเปลี่ยนหมดเลยใช่ไหมครับแต่มันมีเสียงแปลกๆทีนี้แล้วเสียงมันดังยังไงเดี๋ยวครูจะ on สวิตช์ไม่ on เนี่ยต่อตรงสวิตช์เพราะว่าลูกกุญแจก็ไม่มีสายอะไรก็ไม่มีมาให้เลย ต่อตรงสวิตช์แล้วจะสตาร์ทเท้าให้ฟัง เดี๋ยวพอท่านฟังเสียงเสร็จแล้วครูจะขยับไปใกล้ๆให้ท่านได้ฟังเสียง แต่เสียงที่อยู่หน้างานจริงๆกับเสียงที่ได้ยินผ่านทางโทรศัพท์เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆแต่ครูจะให้ฟังแล้วเดี๋ยวครูจะไปวิเคราะห์ต่อว่ามันดังที่อะไรยังไงมันเกิดจากอะไร เพราะอะไรครับเวลาบางคนเนี่ยรถของท่านมีปัญหา แล้วท่านไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนพอเปลี่ยนอะไรเสร็จแล้วมันยังมีเสียงดังอยู่เนี่ยแล้วมาถามครูครูก็บอกครูไม่รู้หรอกเหมือนอย่างคันเนี้ย ถ้ามาถามครูครูไม่รู้แต่อยู่หน้างานเดี๋ยวครูแกะมาวิเคราะห์เดี๋ยวหาคำตอบให้อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันมันดังยังไงออนสวิตช์ครับ
อ๋อนะครับ
อ่ะวานทรงสตาร์ทหน่อยครับ ติดง่ายมากเลยเดี๋ยวฟังเสียง ได้ยินไหมครับมันจะมีเสียงชิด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 ดังอยู่ ดับเครื่อง ทีนี้ อะไรฮะท่อระบายไอระเหยน้ำมันเฟืองท้ายครูลองเอานิ้วไปอุดๆก็ไม่ได้เกี่ยวใช่ป่ะครับ ครูมาไล่จับโชคจับอะไรยังไงก็ไม่สั่นสะเทือนก็ไม่หาย แล้วมันดังอะไรยังไงนะครับ เราก็สันนิษฐานว่าคันนี้ให้โจเนี่ยเขาถอดมาล้างทำความสะอาดชุดสตาร์ทเท้านะครับเพราะตอนมามันใช้ไม่ได้ ทำความสะอาดชุดสตาร์ทเท้าเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรใหม่ มันดังจากชุดเฟืองสตาร์ทเท้าเหรอ ลูกปืนที่ประคองปลายเพลาเฟืองท้ายก็ให้โจเปลี่ยนใหม่พร้อมกับบูททองเหลือง มันดังที่ลูกปืนกับบูททองเหลืองเหรอนะครับหรือดังจากลูกข่างสตาร์ท ถอดน็อตเบอร์ 8ออกครับ อันนี้คือเรายึดน็อตไว้แค่ตัวเดียวนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้างานเสร็จแล้วถึงเราจะมาเก็บให้เรียบร้อยนะครับ
ยกนะจ๊ะ
ดึงออกมาครับ
ไอ้ยะ
หงายออกมาเลยครับ หงายกลับอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ นั่นแหละ เสร็จแล้วครูก็มาตรวจสอบนะครับ ว่า มันดังเนื่องจากเฟืองสตาร์ทเท้าตัวเนี้ยที่โจล้างทำความสะอาดเนี่ย แล้วมันมาขบกับเฟืองสตาร์ทที่อยู่กับชามใบพัดหรือเปล่าก็ไม่มีร่องรอยการเสียดสี นะครับ ตัวอะไรครับเฟืองสตาร์ทหรือลูกข่างสตาร์ทเนี่ยจะคิดว่ามันตกมาเนี่ย แล้วมาเสียดสีกับเฟืองสตาร์ทตัวนี้ชามใบพัดตัวนอกเนี่ยก็ไม่ใช่ พี่ปุ้ยลองหมุนดิครับ
เครื่องอาจารย์
หมุนเดินหน้าเห็นไหมครับนี่ขนาดไม่มีตัวประคองมันยังไม่ดังใช่ป่ะครับไม่ดัง หรือมันเกิดจากอะไรครับลูกปืนเนี่ย ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ กับตัวนี้ใช่ป่ะครับ
ใช่จ้ะเปลี่ยนมา
ก็ไม่ใช่ไม่มีร่องรอยการเสียดสีอะไรเลย ทีนี้เพื่อตัดปัญหาต่อเดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยเนี่ยเอาชุดลูกข่างสตาร์ทออก 2 ทุ่มดึงออกไหม เนี่ย หยอกพี่ปุ้ยหน่อยนะครับตอนนี้4 โมงนิดๆพี่ปุ้ยดึง2 ทุ่มดึงไม่ออกแน่ๆ
รูปไม่ออก โอเค
ประกอบฝาครอบกลับเข้าไปอย่างเก่า
แล้วก็ใส่น็อตไหม
มันยังไม่สนิทเลย ใส่น็อตกลับเข้าไปอย่างเก่า แล้วก็ขันไว้พอประมาณ ตอนนี้ตัดปัญหาลูกข่างเลยนะครับ ออนไอต่อตรงใหม่ครับต่อตรงสวิตช์ต่อตรงเสร็จเดี๋ยววางทรงสตาร์ท สตาร์ทเท้า ครูให้ฟังเสียงใหม่นะครับ ยังมีเสียงดังอยู่ใช่ไหมครับได้ยินชัดเจนนะส่วนทางโทรศัพท์จะได้ยินชัดหรือเปล่าครูไม่รู้นะ เดี๋ยวครูขยับกล้องถอยออกมา จากนั้นนะครับเดี๋ยวครูจะถอดฝาครอบอันนี้ออกทีนี้เวลาถอดเนี่ย ต้องระมัดระวังนะครับถ้าไม่ชำนาญงานไม่แนะนำให้ทำนะครับครูจะถอด ครูดึงออกเลยนะครับระวังด้วย เนี่ยครับ เราจะได้ยินเสียงมันดังมาจากเนี่ยครับชุดผู้เล่หลัง ได้ยินเสียงไหมครับมันดังมาจากชุดผู้เล่หลังทีเนี้ยมันดังที่อะไร เดี๋ยวครูจะดับเครื่อง แล้วเดี๋ยวครูจะถอดผู้เล่หลังมาดูนะครับมันดังที่อะไรนะครับดับเครื่องก่อนพี่ปุ้ย เนี่ยมันดังมาจากชัดแถวชุดผู้เล่หลังเนี่ยแหละแต่ดังมาจากอะไรไม่รู้นะยังไม่รู้แล้วอันเนี้ยเราเปลี่ยนใหม่นะแต่มันเป็นของเทียบหรือของเทียมนะครับ ครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้นะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับครูก็ให้ทรงนะครับเขาเอาบล็อกลมนะครับยิงน็อตยึดผู้เล่หลังแล้วก็น็อตยึดผู้เล่หน้านะครับ คลายน็อตตัวนี้ออกครับ เอาน็อตออก เอาแหวนรองออก เอาชามคลัตช์หรือกระโหลกคลัตช์ออกมาอย่างเดียวเสร็จแล้วเรามาดูนะครับอย่าเพิ่งวางเลยครับ เนี่ยเรามาดูนะครับข้างในชามเนี่ย ก็ไม่ได้มีร่องรอยโลหะเสียดสีอะไรนะครับมีแต่รอยที่ตัวผ้าคลัตช์หรือก้อนคลัตช์เนี่ย มาจับมาสัมผัสอยู่ ชัดเจนนะในนี้ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะครับเสร็จแล้วครูมาดูที่น็อตตัวนี้นะครับน็อตเบอร์39เนี่ย ตอนเวลามันหมุนเนี่ยก็ไม่มีร่องรอยถูอะไรนะครับไม่มีร่องรอยถูนะฮะ ทีนี้พอเราจะเอาตัวนี้ออกเนี่ยจริงๆเนี่ยมันตึงนะมันเอาออกไม่ได้ นะ ถอดน็อตยึดผู้เล่หน้าออก
กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยถ้าไม่ทำไม่ต้องกลัว
เอาแหวนกระชามใบพัดออก เพราะทีแรกที่เครื่องยนต์มันติดเนี่ยสายพานตัวนี้มันขึ้นมาอยู่สูงแล้วนะครับตอนนี้เราบีบกลับเข้าไปใหม่ดึงออกมาครับ ดึงชุดคลัตช์หลังพร้อมกับสายพานออกมา เอาสายพานออก ระวังมันหนีบนิ้ว ครูให้ดูตรงนี้ต่อนะครับวันที่เรารื้อของเขาออกมาเนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับ วันที่เรารื้อชุดข้างชุดหลังอะไรเขาออกมาเนี่ย เราก็เจอแข้งตรงเนี้ยมันเป็นรอยอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเนี่ยมันเป็นรอยอย่างนี้ แต่คือก่อนหน้านี้เราไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรมาผิดอะไรกันยังไงเราไม่รู้ถูกป่ะครับพอรถมาจอดทิ้งมาแล้วก็ลูกศิษย์ได้รับบริจาคต่อมาเนี่ยมีรอยอย่างนี้อยู่ แต่พอวันนี้เราเปลี่ยนชุดคลัตช์เข้าไปใหม่แต่เป็นของเทียมนะครับ แล้วรหัสที่เขาให้มาเนี่ยมันก็คืออะไรครับ KVB KVB นะฮะ ครูก็ถอดมาเสร็จคือครูก็เลยมาดูครับอ้าวข้างหลังตรงเนี้ยตรงคีบเนี่ย มันจะมีบางคีบเนี่ยทำไมครับ
มีรอยเยิน
เป็นรอยเย็นๆนิดๆคล้ายๆกับว่าไอ้คีบตัวเนี้ยมันทำไมครับ เนี่ยมาเสียดสีกับตัวนี้ใช่ป่ะครับนี่มาเสียดสี เดี๋ยวครูจะให้สงลองใส่เข้าไปนะครับเอาใส่ แล้วก็เอากระโหลกเอาชุดคัดอะไรมาใส่เข้าไป แล้วเอามือดันไว้ครับแล้วคุณลองหมุน ตัวเนี้ยเร็วๆเนี่ย แล้วท่านผู้ชมฟังเสียงนะครับ
เนี่ย
ท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมครับ
ดังเป็นระยะระยะ กึดกึด
ก็แสดงว่าเสียงที่เกิดขึ้นคือเกิดจากอะไรครับ เอาออกมาครับ
เลยหลัง
คือเกิดจากครีบระบายความร้อนใช่ป่ะครับที่ชุดผู้เล่หลังตัวเนี้ย หรือชุดคัดหลังเนี่ยมันทำไมครับ มันมาถูใช่ไหมกับแข้งเครื่องเนี่ยตรงห้องเฟืองท้ายตรงเนี้ย ทีนี้เรามาดูต่อเนี่ยนะครับ อันนี้เนื่องจากมันเป็นของเทียมนะครับจะเห็นว่าไอ้ตรงคีบเนี่ยบางคีบเนี่ย มันเก็บงานไม่เรียบร้อยนะครับมันเยินๆออกมาเนี่ยบางคีบเนี่ยเก็บงานไม่เรียบร้อย ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะครับ ถ้าว่าเกิดเป็นท่านผู้ชมท่านจะทำยังไง ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าก็เอาพระ hammer มาทำไมครับ
ตี
มาตีครีบใช่ป่ะครับให้ครีบมันทำไมครับแบนๆล้มๆไปก็ได้ใช่ป่ะ ไปถามอีกคนหนึ่งอีกร้านหนึ่งขยันหน่อยหนึ่งก็อาจจะบอกว่าทำไมครับเอาหินเจียหรือลูกหนูลูกหมูทำไมครับ
เก็บงาน
มาเจียเก็บงานหน่อยแต่เวลาเราเจียเก็บงานเนี่ยเราต้องหาผ้าหรือกระดาษมาอุดตรงนี้ใช่ป่ะครับ
ใช่
เพราะเดี๋ยวเศษผงโลหะที่เราเจียมจะเข้าไปโดนอะไรครับลูกปืน เนี่ยเห็นไหมฮะ เราเปลี่ยนของใหม่แล้วใช่ไหมแต่เป็นของเทียบมันเจอปัญหา เนี่ยแหละคือสำคัญนะครับเวลามันมีปัญหาเนี่ยคือเราอย่าปล่อยปัญหาแล้วบอกลูกค้าว่ายังไงครับ
เดี๋ยวก็หาย
พี่เอาไปขี่แป๊บเดียวเดี๋ยวเสียงมันก็เงียบ ลูกค้าก็เกรงใจช่างก็ไปขี่แล้วมันก็เงียบจริงๆใช่ป่ะครับแล้วเราก็บอกช่างแม่งเก่งเหมือนช่างแม่งรู้อ่ะ ทำไมมันเงียบล่ะครับก็เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ครีบเนี่ย มันถูกับแข้งที่เป็นอลูมิเนียมไปเรื่อยๆตรงนี้มันสึกไหมครับ
สึก
สึกเงียบไหม
เงียบ
เงียบสิ
ห่างแล้วกัน
แล้วตรงรอยที่มันถูไปตรงเนี้ยเป็นแอ่งลึกลงไปนานๆเข้าอาจจะซวยใช่ป่ะครับ
รั่วไหม
อาจจะมีน้ำมันเฟืองท้ายทำไมครับ
รั่ว
รั่วหรือซึมออกมาได้ อ่ะ
อะไร
ก่อนจบคลิปนะเพื่อยืนยันว่าดังจากตรงนี้จริงๆอ่ะสงสัยกลับเข้าไปใหม่
ซื้อของ
อ่ะแล้วเอากระโหลกคลัตช์ใส่แล้วดันแวะแล้วก็หมุนคลัตช์แล้วเดี๋ยวเราฟังเสียงกัน แล้วท่านสังเกตนะครับไอตัวคลัตช์เนี่ยตัวผู้เล่เนี่ยมันเป็นของเทียมมันหมุนเนี่ยจะเห็นว่ามันแกว่งอ่ะลองหมุนเร็วๆเนี่ยเห็นไหมครับ
ขับก่อนแล้วล่ะ
มันไม่คม
มันไม่กลมมันไม่ balance เนี่ย
มันเป็นจุดๆมันไม่ได้สีตลอดเวลา
ชัดเจนนะเพราะนั้นคือครูสรุปเลยนะครับว่าคลิกคันเนี้ยสาเหตุที่เวลาเราติดเครื่องเนี่ยแล้วมันมีเสียงดังมาจากตรงชุดข้างเนี่ย ก็คือเกิดจากอะไรครับ
เกิดจาก
ครี
ชามหลังคีบชามหลัง
บชามหลังคัดหลัง มันทำไมครับ
มันไปสีกระแข็ง
มันเป็นสีกับแข้งเครื่องยนต์ใช่ไหมครับส่วนวิธีการแก้ปัญหาก็ท่านก็ไปเลือกเอาว่าท่านจะแก้แบบไหนอย่างไร นะเนี่ยอยากให้ลูกศิษย์ที่มาเรียนกับครูเนี่ยเวลามีปัญหาเนี่ยคิด วิเคราะห์แล้วแก้ไขให้เขาอย่าปล่อยงานทิ้งไปแล้วก็ไปบอกว่าเดี๋ยวมันก็เงียบเดี๋ยวมันก็หาย
หาย
นะ
หาย
ก็ขอขอบคุณท่านนะที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ นะครับเดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้นะครับหลังจากเรารู้แล้วว่าปัญหาเสียงดังที่มันเกิดขึ้นที่ชุดข้างเนี่ยนะครับ คือมันเกิดจากครีบระบายความร้อนเนี่ยมันไปเสียดสีกับแข้ง นะแล้ววิธีการแก้ไขครูก็บอกแล้วว่ามันก็มีหลายวิธีนะเอาค้อนตอกคีบให้มันพับลงหรือถ้าอยากจะให้คีบอยู่มุมเดิมองศาเดิมก็เอาหินเจียลูกหนูตะไบไปเจียนะครับทีนี้ครูเลือกวิธีนะครับขอเอาค้อนเนี่ยเคาะคีบให้มันล้มลงมาหน่อยนึง นะครับพอดีรถโฆษณามานะครับ ครูก็ใช้วิธีนะครับเลือกใช้ค้อนเคาะเนี่ยเคาะคีบให้มันเอียงไปหน่อยนึงจากนั้นมาพิสูจน์ว่ามันหายจริงไหมนะครับครูก็ให้เอกชัยประกอบกลับเข้าไปนะครับ ต่อตรงสวิตช์กุญแจครับ
ครับต่อนะครับครู
ต่อตรงเอกชัยสตาร์ทให้ครูเลย
โอเคนะครับ
ไม่มีเสียงจิ๊ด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 ใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวจะให้เอกชัยเนี่ยถอดฝาครอบห้องสายพานออก ไม่ต้องดับเครื่องครับเดี๋ยวเอกชัยถอดเลยทีนี้อย่างที่ครูบอกนะครับถอดเลยครับ ถ้าในกรณีท่านผู้ชมเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยแล้วท่านผู้ชมไปถอดท่านผู้ชมต้องระวังนะครับ นะพอดีว่าลูกศิษย์ครูเนี่ยเขาก็มีความรู้ความชำนาญแล้วในระดับหนึ่ง ต้องระวังนะครับ เนี่ย เสียงที่ดังจิ๊ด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 อยู่ก็เป็นในว่าทำไมครับ เงียบหายไปนะแต่ที่ครูบอกนะว่าไอตัวชุดคลัตช์หลังมันเป็นของเทียมมันไม่ได้กลมดิกใช่ไหมมันจะแกว่งแกว่งใสๆอยู่หน่อยนึง ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นกับคลิก110คาบูที่มีเสียงดังนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ